ผู้หญิงผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูมากราบไหว้
มึงยิ่งใส่เสียมึงพี่น้อยแล้วโอ้ยขนลุก
นี่
กายย่ำอีกครั้งนะครับหนึ่งกุมภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
เมื่อสักครู่เห็นอะไรนะ เมื่อสักครู่เห็นอะไรนะ เห็นสิวอาจารย์ เห็นสิวอาจารย์บอกว่าถ้าสิวขึ้นตรงนี้อาจารย์ดังแน่นอน
ดังแน่ดังแน่
ดังจริงๆเอาแล้วเอาแล้วนะครับ
ดังอีหลี ป้าไม่เดียวเดี๋ยวยูทูบ
ดังดัง คุณแม่มาจากไหนนี่
กระนวลค่ะ
ฮะ
กระนวล
บ้าน
บ้านโศกเซี่ยว
จังหวัด
อำเภอกระนวลอำเภอกระนวล
ขอนอะ
อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นจ้า
ขอนแก่นเอา หมู่บ้านหมู่บ้านเลขที่
หมู่บ้านโศกเซี่ยวบ้านเลขที่ห้าสิบสี่ค่ะ
เอาห้าสิบสี่
เออ
เอาให้ครบเลย
ดังแน่เลย
เอาให้ครบเลย
เดี๋ยวอาจารย์มาเราจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
อ่ะนะครับเอฟซีเห็นอ่า
เห็นบรรยากาศแล้วมีความสุขจังเลยสาธุค่ะอาจารย์น็อตตี้
เอฟ ซีเห็นอ่าสิว ที่จมูกนะบอกว่าดังแน่นอนดังแน่นอนดังแน่นอนเอ้าขอให้สมพรปาก
อาจารย์มาแล้วสาธุสาธุ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์น่าจะไม่ใช่ไม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
เพราะว่าคนน้อยเนาะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์น๊อตตี้มาแล้วนะครับ
เป็นสิวเด้อพี่น้องก็เลยมีแนวติดอยู่น่ะ
นั่นนั่นนั่น นี่นี่อาจารย์ อาจารย์เป็นอะไรวะ
คนดัง
ฮะ
ถามถามถาม
คนดัง
เป็นยังนี่มันเมียตีเด้อเป็นสิว
เป็น เป็นสิวดังแน่นอนเขาว่างี้
นะครับ
เรื่องนี้ดังแน่นอน
กะผู้ใดเบิ่งไงตัวอยู่กับปากแค่ในเด้อนะครับก็สวัสดีพี่น้องทุกคนไม่เฮาดิ ไม่ไม่ไม่ว่าอยู่ขาดอีหยัง
มาอีกแล้ว
ไปวัดความดันนะครับ
ยังไม่ได้วัดครับ
แม่
ยากนะจะวัดได้แปดเนี่ย
ยากไหม
ว่าได้เป็ด
เดี๋ยวรอไม่แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ยาก
วันได้แปด
งวดที่แล้วอาจารย์วัดได้เก้าสิบเก้าแล้วก็เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบเก้า
จะทันไหมงวดนี้ยังไม่ไปวัดเลย
เลขก็ยังออกพอดีด้วยนะ
นะครับตกหล่นนะครับมา
แปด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 โหลดให้แล้วนะ
แปดแปดแปด
เออเอา
แปดทุกตัว
งวดนี้แค่แปดมาผมก็คิดผมบอกก่อน
ครับ
ออกแปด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 ให้มันแล้วโหลดคล้ายๆปีน่ะนะเก้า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 เจ็ดมานะ
อืม
อ๋ออุ้ยนานแล้ว
งวดนั้นผมให้เก้าเก้าเก้าหก
โอ้
นะครับงวดนั้นผมเกือบเกือบถูกสามสิบล้านผมผิดแค่ตัวหน้า ของผมมันข้างหลังนี่เก้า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 เจ็ดหมดข้างหน้ามันเป็นตัวเลขหกนะครับอ่าผมยังถ่ายลอตเตอรี่ไว้อยู่นะครับเกือบได้แล้วแต่
อื ม
หลายปีแล้วตั้งแต่อยู่ที่
ก็บ่ได้เท่าเดี๋ยวนี้แหละขั้นได้ได้อยู่รางวัลที่หนึ่งนะครับ กะบอกปูอยู่บ่บ่ได้อยากถือกับรางวัลที่หนึ่งอยากให้ลูกศิษย์ถือเงินผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ดีใจครับเพราะให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถือนะครับ กระยำคำเก่าครับเลขสี่คู่ห้ามตัดออก คือยังงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่ยังงวดเมื่อกี้น่ะผมรุ่นไหนมันออกเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองหลายมันบ่ออกตัวไหนเอา คนมีดวงเนี่ย
เราฝันเด้อาจารย์เราฝันเด้ค่ะ
ที่แรก มักเอ้ยลีก็คือแปดสองแปดแต่ว่าอันซื้อบ่ได้
เอาว่าแปดสองแปดมักอันซื้อว่าได้ซ้ำ
ครับแต่ว่าแปดหนึ่งแปดก็ได้อยู่
แปดหนึ่งแปดเนาะ
รูดตั้งแต่ศูนย์นอดเก้า
โอ้ เอายังไง
แปดหน้าแปดหลัง
เอากี่วะแปดศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองแปดไอ้รุ่นทั้งสี่เลยอ๋อนี่แหละที่เราถึงสามตัวนี่เราถึงสี่ครับพี่น้อง
แมนแมน
งบหลายงบหลายอย่างนี้
งบไหลช่วงนี้งบไหลอ๋อได้มาหลายสองงวดได้มาสองแสน
กระสุนนะคะ
งบหลายงบหลาย
ก็บอกผู้ว่าขอแมน
ผมซองกล้องวงจรปิดมาห่วยไปไม่นอนอยู่เฮียนน้ำปูข่อยบาดที่เนี่ย
ยังว่าฝันยังว่า
เห็นแต่เล่าของนอนอยู่น้ำปู
ยังว่าไอ้ฝันยังว่า
ฝันว่าอย่างเหรอ
ฝันว่ามีคนแก่อายุแปดสิบขึ้น
คนแก่อายุแปดสิบเออ
ผู้หญิงผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูมากราบไหว้
มึงยิ่งใส่เสียมึงพี่น้อยแล้วโอ้ยขนลุก
ว่า
ผ้าสีชมพูน่ะนั่นละ
พี่น้อยเลยเอ้า
จะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาลอตเตอรี่กล้องใส่ลอตเตอรี่ไว้อ้ายสองใบประมาณนี้
สองใบ
มีเงินในหันประมาณ ว่าน่าจะเกินสิบ
อืม
เหรียญบาท
เหรียญบาท
ก็เลยขอบคุณคุณแม่เด้อบางสิ่งก็เลยพับไปสิ่งก็มีคนข้างๆว่า ขอนั่นเป็นลูกน้ำแนวสิ ว่า ผมยังปฏิบัติกับปูยังบ่บ่พอสินะ
อ๋อ
เลยว่า
หุ้นใดให้ผมนะครับอาจารย์เนี่ยรวยเลยรวยย้อนเล่าเหรอครับเนาะอยากขี่ซาเล้งอยู่ขี่เบนซ์ผมขี่อ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่แล้วผมนะ นะครับปาเจโร่นะครับแล้วสุดท้าย แล้วก็มือมือที่ผมดังก็คือปีหกสองผมออกช่องไทยรัฐครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็เสียชีวิตครับ วัยสี่สิบหกปีงวดที่ออกหาที่สี่เนี่ยที่ผมบอกว่าเรามายกมือเสร็จ งวดนี้ไอ้ทักถามเห็นเสือชมพู่ผมหันไปจะไปเอาใส่ตะถึงกับผ่านสีชมพู่น่ะแล้วก็
เงินพอเลย
ผมถามแล้วว่าถ้าแปดมาเนี่ยมือก่อนเนี่ยผมกับฝันมาถามแล้วว่าถ้าแปดมามันจะคู่กับหยังเราก็มาบอกสี่อีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ ก็เลยได้แปดสี่มาอีกตัวนึงเรากำลังจะบอกแล้วผมตื่นก่อนนะครับเนาะผมก็เลยบ่ได้ซับนะ ก็คิดว่าพอศูนย์กับหนึ่งละไปอีกตัวนึงนะครับ ที่จะเป็นตัวรักในการเข้ามา เอาแม่กับมาตัวนี้นะครับ เอาคือมีแต่คนรวยมาแถบมือนี่เอา แม่ถือเท่าไหร่เมื่อกี้นี่ ขาดทุนเอาถือเท่าไหร่ขาดทุน
เหมือนกันเลย
เป็นงวดแรกที่ขาดทุน เอาล่ะแม่ได้เขามาทีละห้าแสนเจ็ดแสนทีละล้านเนาะ จ้างกับหมอลำมาให้ปูอีกเด้อ แม่เรามากันบ่นล่ำครับปูเนี่ยมากกล่องเง่า กล่องเง่ากับแห่ให้เราแล้วแล้วก็เขาก็บักขามเพื่อนนี่เราบอกว่าให้ห่อใบตองให้เรานำ นะครับเราเวลาจะบ่นกับบ่นห่อใบตองให้เรานำบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้ครับมื้อนี้กะโค้งสุดท้ายแล้วโอกาสสุดท้ายที่มื้ออื่นนี่เขาก็ฮู้กันแล้ว ว่าแปดจะมาบ่มานะครับหลายคนถามว่าแถวบ่มาให้จังไหนบ่มาเก่างวดหน้าล่ะครับสิเฮ็ดจังไหนเนาะ เพราะว่าผมก็ให้มาเนี่ยสิบสี่งวดนะครับเข้าไปสิบสามงวดหลุดอยู่งวดหนึ่งก็คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งพฤศจิกางวดนั้นหลุดครับแต่หลังจากหันบ่เคยหลุดนะสำหรับเลขวิ่งนะครับงวดนี้โอกาสออกก็สูงโอกาสบ่ออกก็สูงเพราะว่าเลขมันดังมากแต่ว่า ด้วยความที่เป็นผมผมบอกยัง มีความนิ่งอยู่ยังบล็อกแรกคืองวดศูนย์งวดศูนย์นี่ผมเห็นไพ่นี่ผมสิย่านเพราะว่างวดน่ะผมกดดันเจ้าของ งวดนี้ผมก็ไหวอยู่แต่ว่าก็เริ่มมา แววๆตอนลูกศิษย์ว่าวิ่งล้านนี่แหละ <laughs> อ่าแต่ก็ยังสู้อยู่ครับก็คิดว่า ก็บอกปูไว้อย่างสี่เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเข้ามาบ่นปูมื้อนี้เพราะอ่านแขกครับเบิดซุ่มผมจะทำการแก้บ่นปูจะแห่ล้ำอ้อมปูตามสเต็ปซุ่มผมกับลอตเตอรี่ ก็จะเข้ามาบ่นปูว่าปูให้แปดมาแค่มาแปดผมก็คิดแล้วผมบอกไปก่อนก็คือว่าเพื่อลบคำดูถูกนะครับคนก็ดูถูกหลายใน ติ๊กต็อก ผู้ว่าไม่มาสำนักนั้นสำนักนี้ก็ว่าบ่มานะครับอ่าก็อาจจะมาก็ได้บ่มาก็ได้แต่ผมก็จะขอให้ปูโชว์บารมีแห่งอิทธิฤทธิ์คืองวดก่อน อ่างวดก่อนคนว่าเก่าผมบ่มานะปูก็ออกเลยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลยเลขปูเลยมาสองตัวว่างวดนี้ก็เอาแค่สามตัวเลยเด้อปูแปดนะ
แปดแปด
ล่างแปดยังก็ได้อีกอีกสองตัวไปอยู่บนนะ เออมันยังกี่คัก หรือตองแปดเอาแม่นโหลดปูเอ้ยเนาะ ผมหยิบถอดเสือแลนเมื่อเฮี้ยนเลยเนี่ย
ลงไปแล้วเมื่อเช้ามีคลิปคนหนึ่ง
นะครับ กายามอีกครั้งนะครับหนึ่งกุมภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเนาะแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์นะครับแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์นะครับสามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ชุดที่เต็มมันก็จะเป็นแปดเจ็ดสี่นะครับเนาะที่อีกตัวหนึ่งที่แถมเข้ามานะครับแต่เขาไม่ได้ไปวิเคราะห์มากนะครับส่วนเลขทูปนะครับวันนี้ขอพูดเลยนะครับเพราะเราพูดได้แล้วเลขทูปก็คือแปดเก้าสามนะครับเนาะ อ่าเราก็ไปตัดเลขแปดเก้า แปดสาม สามเก้าได้นะครับเนาะตัวที่ไม่อั้นมีเพียงตัวเดียวคือเก้าสาม <laughs> อั้นบ่ แต่ก็ อันเขาจะซื้อสามตัวกับแปดเก้าสาม แปดหกสามนะครับเขากลับหัวเอาแต่ว่าแปดเก้ากับแปดสามนี่อั้นเละเทะแต่ว่าเก้าสามก็ได้หลายกว่ามูนะครับผมซื้อมันได้เต็มอยู่นะนะครับกะ บอกปูแล้วว่าเลขจะขึ้นตัวไอจะออกยังก็ให้ขึ้นตัวแรกปูก็ขึ้นแปดมาให้ผมห้องเกือบตายเมื่อนั้นนะครับผมเห็นยานเป็นจุดได้แปดหนึ่งอยู่มันคิดตรงโพดนะนะครับเนาะ กะมือแรงนะครับสามทุ่มผมจะไล่สดขอขมากรรมนะครับผู้ใดว่างเปิดหน้าจอแล้วก็เขาล่อสวดยูเนียนไปเฮียนมันสวดขอขมากรรมพร้อมผมจะได้ถือเลขน้ำกันนะครับอาจารย์จะนำสวดเองนะครับโดยตอนแรกนะครับเลขกับว่ามีอย่างไรแล้วก็จะมีออมสิน ออมสินอีกเลขหนึ่งที่ ออมสินผมก็เข้ามาสามงวดแล้วนะครับไปซื้อไทยบ่ได้ก็ไปซื้อออมสินนะครับเนาะนะ
สินะคะ
มื่อนี้ก็มีลาวมีน้อยมีไผเอาลาวเอาน้อยอยู่บ่ เอาลาวเนาะเอาลาวเนาะน้อย
อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
น้อยมันหลุด
ลาวค่ะลาว
เดี๋ยวเด้อ